วันนี้
พร้อมมาก
ดูจากเสื้อเอาใหม่เอาใหม่ ดูจากเสื้อของเราแล้วพร้อมมากๆเลยนะคะ อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามพร้อมไหมพร้อม
ดี
ค่ะมา ค่ะ
เราเชี่ยวชาญยังไงบ้างกับการแข่งกีฬา
คือทีมของเราเนี่ย ในเรื่องของอายุมันก็จะ
เรื่องชนะแน่นอน
เรื่องของอายุชนะแน่นอนเพราะทุกคนเด็กกันหมดเลยนะคะไม่หรอกจริงๆอ่ะคือเราเราไม่ได้ไม่ได้เน้นกลยุทธ์อะไรค่ะ เน้นเอาชนะอย่างเดียวทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะ
ไม่สนใจกติกา
ไม่สนใจเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางใจได้
นอกเกมนะ
ค่ะ จะโกงไหม จะโกงก็บอกแล้วเราไม่ได้สนวิธีการขอแค่ชนะ
มีหวั่นหวั่นทีมไหนไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
เพราะเราไม่ได้แข่งกับใครเลยครับ
แข่งกับตัวเอง
แข่งกับตัวเอง
ไฟมาก
เพื่อนด้วยมองเพื่อนด้วย
ไปไปกันเอง
ไปกันเอง
ไม่คือทีมเนี้ยขายาวมาก คือต้องแข่งกับขาตัวเอง
ไม่ไม่สะดุดก่อน
แต่ต้องต้อง
ยาวที่สุดขายาวที่สุด
ต้องมาต้องดูแลคนนี้ค่ะ ว่าจะทำยังไงแต่คนอื่นจิตไม่ห่วงเลยเพราะขายาวมาก
ทีมเรามีนักกีฬานะ
เออ
ใช่เรานั่นแหละ
นี่นักกีฬา
นักกีฬา
จะช่วยเพื่อนในทีมได้มากน้อยแค่ไหน
ตอบสิตอบหน่อย
เป็นกีฬาที่เป็นกีฬาที่เราไม่เคยฝึกมาก่อน ก็เลยไม่ค่อยถนัด
เอาแล้วไม่ได้ตอบดี เรามีนักกล้ามด้วยค่ะนักกล้ามไงอ่ะตอบสิ
นี่ฮะ
ครับตัวเต็ง
เออ
มีประโยชน์ไหม
ชักเยอะชักเยอะ
เออ
เอาแน่
เน้นเกมนี้แหละเน้นเกมเดียว
ค่ะ
กองทัพพีคไหวไหมลูก
ไหวครับผมไหวครับ
หนูยังไม่ได้ยินเสียงเลย
ไหวครับนักกีฬามีนักกีฬาว่ายน้ำครับ แต่ว่ากีฬาที่เล่นวันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับว่ายน้ำเลย ครับผม
ค่ะ
แต่มาด้วยใจครับมาด้วยใจ
แล้วร่างกายเราพร้อมไหมวันนี้
พร้อมครับทุกคนก็พร้อมเมื่อเช้ากินบุฟเฟ่ไปประมาณน่าจะประมาณถาดหนึ่งกันได้ ครับ
อ่ะสาวๆ part โชว์เป็นยังไง
อ๋อเรามี
อ่ะพูดพูดหน่อย
dance dance ตัวแม่อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย
ขอหนึ่ง step
เริ่มเริ่มอ่ะ
ท่าไงนะ
เออ
ชนะละชนะแล้ววันนี้ชนะละ
เดี๋ยวก่อนหนูไม่ใช่พระนางเดี๋ยวก่อนทำไมหนู พูดเยอะจังเลยอ่ะ นี่ก็สาย dance เหมือนกันนะคะ ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อยเด้อไอ้ตึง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 
เอาไว้ดูในงานดีกว่า
เหนื่อยเหนื่อยจังเหนื่อยจัง
ทีมเราพกยาดมยาหมองกันเรียบร้อย โอ้ย
นี่
สังเกตได้ก็
ไม่ได้
อายุอะครับ
ไม่แล้วดูดูไวด้วยมีไวใกล้กันเลยที่พกอ่ะ
ไม่ตะกี้แบบมีคนเอามาให้จริงๆก็เลยเอามาใช้เออ
ปกติพกไหม
ไม่พกสิคะ
จริงเหรอคะ
เราพกอันนี้อ่ะ Fisherman
เอ้ย
ของเยอะมาก
ไม่พกอะไรมาโชว์หมดเลย
แฟนๆหน่อยขอกำลังใจแฟน
ขอกำลังใจเป็นอ้าโทษ
อ่ะ
ขอ
เงียบเลย
พูดหน่อย
ค่ะก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะคะ ทีมดุจอัปสรค่ะ ไอแดงมันเป็นนักสู้ค่ะ
โอ้
กล่าวโดยคุณมีนิชคุณค่ะ
เออ
ต่อเรื่องต่อเรื่อง
ต่อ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 
ตามนั้นเลยครับ
หนูพยายามแล้ว หนูพยายามแล้วจริงๆค่ะ
อ่ะถามถึงละครจะออนเป็นเรื่องต่อไปของเรา เป็นไงบ้างตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เอาจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่เอ่อเปิดกล้องละครแล้วค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สอง ปีเกือบสองปีกว่าได้ที่จะแบบได้ on อะไรอย่างเงี้ย
ใน teaser บ่อยมากคือน้ำตาเยอะมากเลยอะ
เป็นละคร comedy
ดุจอัปสรเป็นละครตลกค่ะทุกคน
ที่ไม่มีเลย
คือถ้ามีจิมันคือ comedy ค่ะ
ไม่เห็นหน้าพวกเราคนที่จะลงหัวใจ
คนที่จะลงหัวใจ
เอางี้ดีกว่าครบรสครับ
ครบรสค่ะ เปรี้ยวหวานมันเค็ม
ก็คือเอาออกมาตัดน้ำตา
ใช่ เอามาตัดน้ำตา เราก็มันๆเนาะเออดูด้วยดูหน้าฝั่งดูด้วยเอ
อยาก
อ
เป็นอะไรในเรื่องอ่ะสองคนนั้น
คนดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
สีสันมากเลยเนาะ
แน่นอนใช่ไหมพี่ฟ้า
ใช่สิบอกว่า
ใช่ก็ได้
มีนกับนิตา
ครับ
ความสูงมันเป็นอุปสรรคในการ
มันเป็นมันเป็น
มันเป็นอะไรติตาม
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรไหนพูดออกมาตรง
หนูก็ว่าหนูก็ไม่ได้สูงน้อยขนาดนั้น
เขาหยิบเขามากไป
แต่เขามากเกินไป
ๆเขาสูงไปเขาสูงไปค่ะ
อุปสรรคไหมเป็นอุปสรรค
ไม่ครับปกติ
เออ
ยังไงดีอ่ะแบบเวลาเวลาแบบว่ามี moment ฟิน
มี love scene อะไรอย่างงี้มะ
ต้องก้มไปขนาดไหน
ต้องก้มยังไงฟิน
ต้องก้มยังไง
ก็เหมือน
เออ
ประมาณประมาณนี้
เออหรือเขาต้องแบบต่อเก้าอี้ขึ้นมาไหม
ใช่เขาต้องกระโดดขึ้นมา
อ๋อโอเค
อ่ะอ่ะฝากหน่อยละกันค่ะจะ on เป็นเรื่องต่อไป
พีคพูดหน่อยขอร้องพีคพูดหน่อย
ยิ่งถอยลงไปเรื่อย
พูดหน่อยขอร้อง
ครับผมก็เอ่อฝากละครเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ฝากทีมสีแดง ไอแดงมันเป็นนักสู้ของพวกเราด้วยนะครับผมเราไม่แข่งกับใครครับเราแข่งกันเองครับผมครับ
ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ของผ้าหรอผ้า
มีมีมีแฟนไหมมีท่าไหม
ไอแดงมันเป็นนักสู้
ยังไงอะร้องเพลงเชียร์ไหม
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อเพลงดุจอัปสรเพลงอะไรวะ
เราเราอุบไว้ก่อนได้ไหมอะ
ไว้ก่อนแต่ว่าไว้ก่อนเท่ากับใครมีโทรศัพท์
ไม่ทำการบ้านอีกแล้ว สอนเท่เลยสอนเท่
อ๋อ
เดือดอัปสรเท่
อะไรนะคะ
ดุจอัปสรเก่งเก่งกระเด้ง
กระเด้ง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 
ไอแดงสู้
อะไรอ่ะมาแล้ว
มาค่ะมาเก่งกระเด้งกระเด้ง
ทีมงานหลังบ้านเราทำงานไวมากค่ะ
อ๋อหนึ่งสองสามเก่งกระเด้งกระเด้ง คุณสอนสิเก่งสิเก่ง มาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป
ตอนนี้เราหอนกระเด้ง
ถอยไม่ทันอ่ะ
มันไม่เหมือนเดิม
ไม่เขาจะ
เด็กตอบไม่เหมือนเดิม
กระเด้งดูสองสิเก่งสิเก่งสิเก่งกายมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไปอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
เก่ง
กระเด้ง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 
กระเด้งกระเด้งกระเด้ง
พวกเราช่วยกัน
มาหนึ่งสองสามเก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งดูสองสิเก่งสิเก่งสิเก่งไปมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป
บอกแล้วค่ะ ไม่แข่งกับใคร แข่งกับตัวเองให้ได้ก่อน
จ้า
ได้มิ้น